สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อมันปัน
ชื่อน้องบันบันหนูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย หนูกำลังดูอะไรอยู่ลูก
ตัวตูน
ดูการ์ตูน แล้วหนูดูอะไรอีก หนูดูอะไรในโทรศัพท์บ้างไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อย
ก็ไก่ขอไข่
อ๋อก็ไก่ขอไข่แล้วมีอะไรอีกลูก
ฮัลโหลข้าวตาโต
อ๋อฮอกุ้งตาโต
มันมีไม่บาบาไม่เห็น
อ๋อ เอ บี ซี ล่ะ ได้ดู เอ บี ซี ไหมครับ
ดู
โอ้ดู แล้วหนูท่อง เอ บี ซี ได้ไหม
ห้องได้
อืม แล้วหนูชอบเล่นโทรศัพท์ไหม ชอบอยู่กับโทรศัพท์ไหม
ก็
ชอบ แต่ถ้าหนูอยู่กับโทรศัพท์นานๆ หนูจะเป็นยังไงลูก
จะเป็นยังไงฮะ
หนูจะเป็นยังไงถ้าหนูดูโทรศัพท์ทั้งวันตาหนูจะเป็นยังไง
เป็นตาแดง
ตาแดง ตาแดงแล้วเจ็บไหม
เจ็บ
อ่าเราต้องทำไมล้างตาใช่ปะ
ล้างตาใจ
เอ อ แล้วทีนี้ถ้าไม่อยากให้เป็นโรคตาแดงจากการดูโทรศัพท์
ใช่
ประมาณต้องดูโทรศัพท์ให้น้อยลงใช่ไหม
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงใช่ไหมครับลูก
ใช่
อืม ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ